สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของเรื่องของหญ้านะครับ พอดีผมมีโอกาสได้เอาควายนะครับมาผูกไว้ตรงนี้นะครับ เอ่อเป็นเหมือนคล้ายๆแอ่งน้ำเล็ก ๆ นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เอ่อผมไม่ไม่ทราบว่าหญ้าที่เขากินอยู่นะคือหญ้าอะไรนะครับ เพราะว่าที่เคยเห็นหญ้าปกติที่เขากินก็เป็นเหมือน เอ่อหญ้าที่เราปลูกอะไรเงี้ยครับ หรือหญ้า เนเปียอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ ผมพอผมมาเห็นตรงเนี้ยเขาพยายามกินแบบ กินเหมือนกินให้ให้จุอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมว่า คืออะไร แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยาอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาให้ มาหาผมหน่อย ผมจะได้รู้นะครับ เนี่ยดูเขา กินอย่างเมามันจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่นะฮะ นี่นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย ขมักเขม้นเลยครับ เจ้าขวัญใจเจ้าตัวแม่แล้วก็เจ้าตัวพี่เขานะครับ ดูครับ นี่ครับเป็นลักษณะของหญ้าครับท่านผู้ชม หญ้าแบบนี้ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหญ้าชนิดอะไรนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยดูดู เนี่ย เนี่ยกินอย่างเมามันเลยครับเนี่ยเนี่ยอย่างตัวพี่เขาเนี่ย เนี่ย นะครับดูดู เนี่ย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  กินอย่างเมามัน นะครับ เนี่ยให้จับให้ด้วยนะครับ กินอย่างอร่อยเลยครับเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหญ้าชิ้นชิ้นอะไรนะครับ นี่ครับเป็น ประเภทนี้ครับท่านผู้ชมนี่นี่ เนี่ยฮะเนี่ย ถ้าใครทราบยังไงก็คอมเมนต์มาหาผมหน่อยว่าเป็นชื่ออะไรครับ ควายกินดีมากครับนี่นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นี่นี่ฮะนี่นี่ กินดีมากครับท่านผู้ชม ดูครับดู นะครับ โอเคนะครับถ้าใครทราบยังไงก็แจ้งมาให้หน่อยนะครับว่าเป็นยาชนิดไหนก็จะจะได้แพร่เอ้ยใช่ไหม อ่าจะได้ขยายพันธุ์เขาต่อ <laughs> นะครับเนาะ นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้ขอสวัสดีครับ กินดีมากครับท่านผู้ชม นี่ ดูฮะดู นี่